น้องเนรและก็สัตบุรุษที่รักทุกท่าน หลายคนอาจจะสงสัยว่าชายผู้นี้เป็นใครที่ยืนอยู่บนพระแท่นนี้ ผมคือพระสงฆ์บวชใหม่นะที่บวชมาประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้วที่โบสถ์มหาไถ่กรุงเทพ ชื่อพ่อเจมส์พีรพัฒน์วิจิตรวงศ์มหาไถ่ณตอนนี้ทำงานกับพ่อเชที่ศูนย์ซานารีที่หนองคาย ที่เวียงคุกดอนหวายนั่นเอง เป็นสัตบุรุษที่มาจากจังหวัดนครสวรรค์อาสนวิหารนักบุญอันนา ตอนนี้ สามสิบสาม แล้ว ก็ก่อนหน้านี้ได้ทำงานที่วัดพระมหาไถ่เป็นเวลาประมาณ หก เดือนด้วยกันตั้งแต่ตอนที่บวชเป็น เป็นสังฆานุกรนั่นเองเนาะ ก็มักจะคุ้นชินกับการพูดอะไรที่มันกระฉับกระเฉงแล้วก็เร็วๆ ก็ขอโทษด้วยล่วงหน้าสำหรับใครที่อาจจะฟังไม่ทันเนาะ เพราะว่าก็พูดเร็วอย่างนี้แหละ เป็นเป็น character เป็น character ของมหาไถ่นั่นเอง อย่างว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องของเทศกาลมหาพจน์นะ และหลายครั้ง เราวน loop อย่างเนี้ยไป ใครที่อายุ แปดสิบสี่ ก็มาร่วมเทศกาลมหาพจน์อย่างเนี้ย แปดสิบสี่ รอบ ใครที่อายุ สิบสี่ ก็ สิบสี่ รอบ สิบสี่ ครั้ง และทุกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าในชีวิตของเรา ความจริงแล้วพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่ออกมาจากปากของพระสงฆ์หรือว่าพระวรสาร หรือว่าใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้เข้ามาวัดทุกวัน อาจจะเข้าวัดเพียงแค่อาทิตย์ละครั้ง ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ เราอาจจะได้ยินเสียงข้างนอก เสียงคนข้างนอกพูดเกี่ยวกับพระวาจาของพระเป็นเจ้า พระวาจาเหล่านี้ที่ได้ยินจากในโบสถ์ในหนังสือหรือว่าจากเพื่อนภายนอก ควรที่จะเป็นพระวาจาที่เป็นดาบ ทิ่มแทงเรา ให้เราตายเสียไปดีกว่า ตายจากความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่า ทุกวันนี้โลกเกิดอะไรขึ้น พระวาจา แทงเรา แต่ว่า สิ่งต่างๆไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย ในวันนี้พ่อสะกิดใจคำพูดที่ว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงในดินและตายไป มันก็เป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามันตายมันก็จะบังเกิดผลมากมาย ความจริงแล้วมีสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดในโลกนี้ ที่เมื่อสิ่งนั้นได้ตายไปแล้ว ทำให้สิ่งหลายๆอย่างเกิดผลประโยชน์มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย พืชผักผลไม้ที่เราทิ้งขว้างลงไป ได้เกิดกระบวนการการย่อยสลายและตายไป อะไรได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือต้นไม้และก็ดอกไม้ หรือว่าพูดถึงเรื่องของข้าว ข้าวเนี่ย เมื่อเราโดนไปใช่ไหมมันแห้ง มันผ่านกระบวนการเม็ดข้าวตัวของเม็ดข้าวจริงๆได้ตายไป ถ้าเม็ดข้าวไม่ตาย มันก็ไม่สามารถที่จะ งอกเป็นต้นขึ้นมา และมีรวงข้าวจำนวนมาก มีเมล็ดข้าวอยู่ในรวงรวงนั้นเป็นจำนวนมากได้ มันไม่สามารถทำได้ถ้ามันไม่ตายไป เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วมีกรณีของเด็กซานารีได้เสียชีวิต เด็กคนนี้ได้ตายไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าจมน้ำ สิ่งเหล่านี้ได้ให้บทเรียนกับเด็กซานารีที่พ่ออยู่เนาะ ว่าไม่ให้ไปเล่นที่สระน้ำนั้น เพราะว่าสระน้ำนั้นลึก ความจริงแล้วในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเรา พูดง่ายๆก็คือการตายจากตัวเองนั่นเอง ถ้าเราพูดถึงเรื่องของทางธุรกิจก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการยอมตายให้คนจำนวนน้อยออกจากที่ทำงานเพื่อที่จะรักษาธุรกิจนั้นไว้ในช่วงโควิดนั่นเอง เราพยายามที่จะตายจากสิ่งเหล่านั้น หรือว่าบรรดาน้องๆสมัยที่พ่อเรียน เรียนอยู่ที่บ้านเมนเล็กเนาะ เรามีการทะเลาะวิวาทกันเยอะแยะมากมาย หลายคน อยากจะตอบโต้ มีคนชก ต่อเราก็ชกกลับ มีคนว่าเราก็สะท้อนสิ่งนั้นตอบ หรือว่าเราที่เป็นสัตบุรุษเนี่ย มีใครมาพูดเราไม่ดี หรือว่าพูดแล้วมันไม่เข้าหูเรา เราก็อยากที่จะสะท้อนสิ่งนั้นออกไป สิ่งเหล่านั้นเราได้ตายจากตัวเองหรือเปล่า ตายจากตัวเองในความหมายที่ดีนั่นก็คือว่าเรายอมเสียสละ เรายอมปลดอะไรบางอย่างออกนั่นเอง ความจริงแล้วเทศกาลมหาพจน์เนี่ย กางเขนสำคัญมากๆ